บทที่ ยี่สิบแปด กลัว บนโต๊ะอาหารเช้าของทั้งสอง ชินกฤษพยายามทบทวนเรื่องราวที่ได้มาจากปองพล น่าเสียดายที่การไปตามหาเจ้าของบ้านทิพโกศลคนใหม่ จะไม่เป็นเบาะแสที่สำคัญเท่าไหร่นัก เพราะเขารู้ดีอยู่แล้วว่าคนอย่างจักรวาลสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน เงียบเชียวนะ คุณชินกฤษ ชาลิสาเริ่มสนทนากับชายหนุ่ม หลังจากที่เงียบมานาน เธอไม่สามารถอย่างรู้ได้เลยว่า ชายคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ยังดีนะ ที่บ้านของคุณ คุณปองพลลุงของคุณเป็นคนซื้อเอาไว้ อืม ถึงอย่างนั้นต่อให้รู้ว่าคุณจักรเขาพยายามหาผลประโยชน์กับฉัน ก็คงไม่มีผลอะไรแล้วล่ะ ชินกฤษมองใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังยิ้มน้อยๆ จริงอยู่ ต่อให้ขูดเลือดขูดเนื้อนายจักรวาลให้คืนเงินทั้งหมดแก่ชาลิสา มันก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เพราะหญิงสาวที่ชื่อชาลิสาไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว คุณชิน คุณยังไม่ต้องรีบสืบเรื่องของฉันก็ได้นะ ทำไมหรอ ชินกฤษหรี่ตาถามชาลิสาด้วยความสงสัย หญิงสาวออกอาการเก๊กัง หลบสายตาชายหนุ่ม ก็ฉันยังไม่อยากเกิดใหม่ ไม่อยากไปไหนทั้งนั้น พ่อแม่ของคุณท่านก็ไปกันหมดแล้ว คุณจะอยู่ทำไมอีก อย่างน้อยตอนเนี้ย ฉันก็อยากรู้ว่าฉันตายยังไง คุณชิน ฉันไม่เชื่อหรอกว่าฉันจะตกบันไดตายน่ะ อ๋อ เหรอ อืม จริงๆนะ ฉันไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นสักหน่อย ถ้างั้นคุณคงต้องไปหาคำตอบที่บ้านรัตนโบดินล่ะ เพราะศพของคุณเผาไปเรียบร้อย ชันสูตรอะไรไม่ได้อีกแล้ว ชาลิสาตาโต เธอนึกขึ้นได้ว่าหากไปบ้านนั้นอีกลำพัง เธอจะต้องถูกผีนวลนาง เล่นงานอีกเป็นแน่ เฮือก คุณชิน ฉันไม่กล้าไปที่นั่นอีกแล้ว ทำไมอ่ะ ชินกฤษมองหญิงสาวด้วยความประหลาดใจ ปกติเธอกระดิกกระดาที่จะไปบ้านหลังนั้นอยู่แล้ว ก็ผีนวลนางนะสิ คราวที่แล้วจับฉันทุ่มจนแทบสลบ ชินกฤษนึกขึ้นได้ถึงเรื่องของนวลนาง ปีศาจที่ยังเป็นปริศนาว่าอยู่ในบ้านหลังนั้นได้อย่างไร มีความเกี่ยวข้องอะไรกับบ้านหลังนั้น นี่อาจจะเป็นเรื่องที่เขามองข้ามไปตั้งแต่แรกก็ได้ นวลนางเป็นหลานป้าแจ่มใช่ไหม โอเค เดี๋ยว จะไปไหนน่ะ ชินกฤษพูดเสร็จก็ลุกขึ้นทันที เขาเก็บโต๊ะเรียบร้อยและรีบเดินออกจากห้อง จริงสิ ชายหนุ่มนึกขึ้นได้ เขาหันมาจับมือของชาลิสา และจูงมือเธอเดินไปด้วยกัน ผีสาวแอบยิ้ม และนึกในใจว่าตัวชินกฤตเอง ก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไป ไม่ได้เย็นชา อย่างตอนที่เจอเขาตอนแรกๆ แล้วเราจะไปไหนหรอ ก็ไปหานวลนางไง ฮะ ไม่นะ ไม่เอาไม่เอา ชาลิสาพยายามหนีออกจากรถ ชินกฤตไหวตัวทัน จึงรีบคว้าข้อมือเล็กของหญิงสาวเอาไว้ และดึงเข้ามานั่งตามเดิม แต่ชายหนุ่มออกแรงเยอะไปหน่อย ทำให้ใบหน้าของหญิงสาวซบบนแผงอกแข็งแรงอย่างจัง ว้าย นี่คุณจะบ้าเหรอ นี่คุณสิจะบ้า นี่เรากำลังจะไปหาความจริงกันนะ ว่าคุณตายยังไง แต่ แต่ว่า ชาลิสาทำหน้าบอกบุญไม่รับ เมื่อนึกถึงผีนวลนางสุดโหด ปกติแล้วจะไม่มีภูตผีตนใดมายุ่งกับชาลิสา แต่สำหรับนวลนางแล้ว ไม่ไม่ไม่ คุณชิน เดี๋ยว ชาลิสาร้องอย่างสิ้นหวัง เมื่อรถของชายหนุ่มเคลื่อนออกจากที่จอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งนั้น เอาน่ะ คุณลองนึกถึงคราวที่แล้วสิ ทำไมจู่ๆนวลนางถึงหายไปได้ล่ะ เออ ใช่ ก็ตอนนั้นคุณเข้ามาช่วยฉัน หรือว่า ชาลิสาเริ่มมีความมั่นใจที่จะกลับไปสืบความจริงที่บ้านรัตนโบดินทร์อีกครั้ง และคราวนี้เธอจะเกาะติดชายหนุ่มไม่ยอมแยกกันอีก เอาไหนว่าพักร้อนไงในชิน จักรวาลลุกขึ้นยืน เมื่อชินกฤตเดินเข้ามาในห้องรับแขกเพียงลำพัง ไร้ซึ่งเด็กสาวชายหลายคนที่เคยออกมาต้อนรับ คราวนี้ตระการกุลก็อยู่ที่นี่ด้วย คือผมนึกขึ้นได้ว่าผมยังทำงานด่วนยังไม่เสร็จครับ อ๋อ เกินก็ตามสบายนะ ห้องไม่ได้ล็อก เปิดเข้าไปได้เลย จักรวาลขบฟันแน่นที่ยังเห็นชายหนุ่มสบายดี ไม่ป่วยหนักเพราะฤทธิ์ของยาพิษที่เขาใส่ในกาแฟเมื่อวันนั้น หรือเราจะใส่ยานั้นน้อยเกินไปนะ เขาครุ่นคิดขณะมองตามหลังชินกฤตที่เดินไปยังห้องทำงานในตัวคฤหาสน์ ยามรณะที่จักรวาลใช้ ตระการกุลเป็นคนดั้นด้นหามาให้เขาโดยเฉพาะ ชินกฤตเดินไปถึงห้องทำงานภายในคฤหาสน์ โดยมีชาริสาเกาะแอนชินกฤตอยู่ไม่ห่าง แต่แล้วชายหนุ่มก็เปลี่ยนใจ รีบเดินไปด้านหลังคฤหาสน์ซึ่งเป็นโซนของห้องครัวและที่พักผ่อนของบรรดาแม่บ้าน อะไรน่ะ คุณเฮ้ย เดี๋ยว คุณชิน ชินกฤตไม่ตอบใดกับชาลิสาที่กำลังงงๆว่าเขากำลังคิดจะทำสิ่งใด ชายหนุ่มมองไปรอบๆ ด้านหลังของบ้านหลังนี้ช่างดูวังเวงเสียเหลือเกิน ทั้งที่ตอนนี้เป็นเวลากลางวันแสกๆ กลับรู้สึกเย็นวาบอย่างบอกไม่ถูก อ้าว คุณคะ ใช่คุณชินกฤษที่ทำงานกับคุณผู้ชายหรือเปล่าคะ ชินกฤษสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเหมือนหญิงวัยกลางคนทักเขาจากด้านหลัง โชคดีที่เจ้าของเสียงไม่ใช่เพชี แม่ของจักรวาล เขาแอบดีใจที่พบกับเป้าหมายเร็วกว่าที่คิด ป้า สวัสดีครับ คือผมมีเรื่องจะคุยกับป้านะครับ คุณคือป้าแจ่มใช่ไหมครับ ใช่จ้า แล้วมีอะไรจะคุยกับป้าหรอ ป้าแจ่มรับไว้ชินกฤษอย่างแปลกใจ ปกติไม่เคยมีใครมาหาที่นี่ที่เลยสักครั้งเดียว คือผมจะมาถามเรื่องของนวลนางหลานป้าแจ่มนะครับ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ นั่งก่อนสิพ่อหนุ่ม ป้าแจ่มชวนชินกฤษนั่งที่โต๊ะอาหารของแม่บ้านที่จัดไว้ด้านหลัง และหาน้ำเย็นมาเสิร์ฟให้ชายหนุ่ม ชาลิสาที่เกาะแอนไม่ห่าง เอาแต่หันรีหันขวาง เพราะกลัวนวลนางจะโผล่มาตอนที่เธอเผลอ พ่อหนุ่มถามหาหลานป้าทำไมหรอ ไปทันรู้จักกันตอนไหนน่ะ อ๋อ เปล่าครับ คือ คือ ชินกฤษลืมเตรียมคำถามสำหรับการมากระทันหันในครั้งนี้ เขายกแก้วน้ำเย็นขึ้นมาดื่มและมองไปรอบๆ โดยในขณะนั้น ทั้งสองคนและหนึ่งวิญญาณไม่รู้ตัวเลยว่านวลนางแอบมองพวกเขาไกลๆจากสนามหญ้าด้านหลัง ซึ่งเป็นที่ที่นวลนางหลับไหลอยู่ที่นั่นมานาน รอคอยให้ใครสักคนหาเธอพบในสักวัน และอีกคนหนึ่งที่แอบมองอย่างสงบนิ่ง ด้วยสายตาเย็นชาเกินคาดเดา